ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดยังมิรีบเชิญพี่ฉางเสวียนกลับมาอีก ท่านบรรพจารย์เย่แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนงั้นหรือ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนมีบรรพจารย์ปรากฏกายขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใดกัน อีกทั้งดูเหมือนท่านบรรพจารย์เย่ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนผู้นี้จะสามารถเทียบเคียงกับจักรพรรดิมารผู้นั้นได้ด้วย นี่มิได้กำลังล้อกันเล่นใช่หรือไม่ ทันใดนั้นเหล่าผู้นำของสำนักต่างๆก็สบตากันมุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้ม เห็นได้ชัดว่าทุกคนในที่นี่นอกจากเจ้าสำนักจือชิงสวีชิงเทียนแล้วมิมีผู้ใดเชื่อว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนจะมีบรรพจารย์เช่นนี้อยู่จริง ฮ่าฮ่า ตอนนั้นเองเจ้าสำนักหยินหยางต้วนฉางเต๋อปลายตามองนักพรตฉางเสวียนด้วยสายตาหยอกล้อพร้อมส่ายศีรษะไปมาก่อนเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าพี่ฉางเสวียนหากจักรพรรดิมารผู้นั้นฟื้นขึ้นมาจริงๆเรื่องนี้เกี่ยวข้องถึงความปลอดภัยของทั้งจงหยวนเวลาเช่นนี้ท่านอย่ามาล้อเล่นจะดีกว่า คนที่เหลือได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้าพร้อมยิ้มไปทางนักพรตฉางเสวียน คนแซ่ต้วนเจ้าคิดว่าข้ากำลังล้อเจ้าเล่นงั้นหรือ นักพรตฉางเสวียนเอ่ยด้วยท่าทางเย็นชาจับจ้องไปยังต้วนฉางเต๋อด้วยสายตาเย็นเหยียบพร้อมเอ่ยถามเสียงเข้มว่าพวกเจ้าก็รู้ดีว่านับตั้งแต่สงครามครานั้นจบลงจวบจนถึงทุกวันนี้เผ่ามนุษย์ของเราอ่อนแอลงมากเพียงใด อย่าว่าแต่จักรพรรดิมารผู้นั้นเลยแค่เหล่าผู้แข็งแกร่งของฝ่ายมารจากแดนรกร้างทางเหนือรวมถึงเหล่าผู้เฒ่าของเผ่าปีศาจจากเทือกเขาแดนใต้พวกเขาต่างก็มีอายุที่ยืนยาวบางตนมีชีวิตมาเกือบล้านปีหรือมากกว่านั้นหากมิมีค่ายกลสังหารที่บรรพชนของเผ่ามนุษย์วางเอาไว้ปกป้องแดนเหนือและแดนใต้เกรงว่าบัดนี้จงหยวนคงถูกโจมตีไปแล้วกระมัง นักพรตฉางเสวียนลุกขึ้นยืนสะบัดแขนเสื้อพลางแค่นเสียงว่าบัดนี้จักรพรรดิมารผู้นั้นฟื้นขึ้นมาแล้วการจะทำลายผนึกเพียงแค่รอเวลาเท่านั้นถึงตอนนั้นต่อให้ทางเหนือจะมีค่ายกลสังหารที่ถูกทิ้งเอาไว้ตั้งแต่สมัยบรรพกาลคิดหรือว่าจะสามารถขัดขวางจักรพรรดิมารผู้นั้นได้ พูดถึงตรงนี้นักพรตฉางเสวียนก็ปลายตามองต้วนฉางเต๋อพร้อมคำรามใส่ว่าต้วนฉางเต๋อข้าพูดถูกหรือไม่ ต้วนฉางเต๋อได้ยินเช่นนั้นก็ชะงักไปก่อนจะกลอกตาใส่นักพรตฉางเสวียนอย่างอดมิได้ ต้องบอกว่าสิ่งที่เขากล่าวมานั้นถูกต้องยิ่งนัก แต่มันหมายความว่าเช่นไรกันแน่ หรือว่าสามารถพิสูจน์ได้ว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนมีท่านบรรพจารย์จริงสามารถต่อกรกับจักรพรรดิมารผู้นั้นได้จริงๆหรือ หากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนมีบรรพจารย์เช่นนี้จริงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนของพวกเจ้าจะอยู่อันดับล่างสุดของห้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ใหญ่แห่งจงหยวนเยี่ยงนี้หรือ คิดว่าพวกเราเป็นเด็กสามขวบหรือเยี่ยงไรกัน หรือว่าการบำเพ็ญเพียรของเหอฉางเสวียนจะมีปัญหาจนสมองกระทบกระเทือน พี่ฉางเสวียนต้องยอมรับว่าที่ท่านพูดมานั้นสมเหตุสมผลกว่าเจ้าหลัวมากทีเดียวแต่มันหมายความว่าเช่นไรเล่า ต้วนฉางเต๋อยักไหล่แล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าหรือแค่ท่านพูดเพียงเท่านี้พวกข้าก็เชื่อได้แล้วว่าบรรพจารย์เย่แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนของพวกเจ้าท่านนั้นสามารถต่อกรกับจักรพรรดิมารผู้นั้นได้จริงๆต้วนฉางเต๋อ นักพรตฉางเสวียนได้ยินเช่นนั้นก็โกรธเกรี้ยวขึ้นมาทันทีขณะเดียวกันพลังอันแข็งแกร่งก็ระเบิดออกมาจากร่างพลางจ้องเขม็งไปยังต้วนฉางเต๋อ แต่ในตอนนั้นเอง ปัง สิ่งที่ทุกคนคาดมิถึงก็คือเจ้าสำนักจึงสวีชิงเทียนก็ตบโต๊ะและลุกขึ้นยืนท่าทางเต็มไปด้วยความโมโห ต้วนฉางเต๋อเจ้าจะสามหาวเกินไปแล้วนะ สวีชิงเทียนมองต้วนฉางเต๋อที่กำลังมึนงงด้วยสายตาเย็นเหยียบพร้อมเอ่ยตำหนิว่าผู้อาวุโสเย่ท่านนั้นมิใช่คนที่เจ้าจะบังอาจมาเคลือบแคลงสงสัยในตัวเขาได้ พี่สวีท่านหมายความว่าเยี่ยงไร ต้วนฉางเต๋อได้สติขึ้นมาก็ขมวดคิ้วมุ่นพลางเอ่ยถามสวีชิงเทียนด้วยความสงสัยว่าข้าเคยได้ยินว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงของเจ้ากับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนมีมิตรภาพอันดีต่อกันมานานแต่ก็มิถึงขนาดจะต้องมาต่อว่าข้าเช่นนี้กระมัง ถูกต้องดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงของข้ามีมิตรภาพอันดีกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนเมื่อก่อนเป็นเช่นไรปัจจุบันก็ยังคงเป็นเช่นนั้นอนาคตก็จะเป็นเช่นนั้นต่อไป สวีชิงเทียนยังคงเอ่ยต่อด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่าแต่ที่ข้าเอ่ยปากเรื่องนี้มิใช่เพียงเพราะเจ้าดูถูกดินแดนศักดิ์ไทเสวียนแต่เป็นเพราะเจ้ามิควรสงสัยในตัวผู้อาวุโสเย่ สวีชิงเทียนเอ่ยถึงตรงนี้แล้วก็กวาดตามองทุกคนสุดท้ายก็สบตากับนักพรตฉางเสวียนเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่าข้าขอบอกพวกเจ้าตามตรงเลยว่าข้าดูแล้วแม้แต่จักรพรรดิมารผู้นั้นก็หาได้อยู่ในสายตาของท่านผู้อาวุโสเย่ไม่ ฮะ ผู้คนในที่นั้นเมื่อได้ยินต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมากท่าทางเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกพลางมองใบหน้ากันไปมา หากคำพูดนี้ออกมาจากนักพรตฉางเสวียนพวกเขาไม่มีทางเชื่ออย่างแน่นอน แต่บัดนี้เจ้าสำนักจือชิงเอ่ยปากมาถึงเพียงนี้ก็เพียงพอที่จะไตร่ตรองดูแล้ว แม้ว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงและดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนจะมีมิตรภาพอันดีต่อกันแต่มิได้หมายความว่าเจ้าสำนักจึงนั้นจะอยู่ในระดับเดียวกันกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียน อีกทั้งอุปนิสัยของเจ้าสำนักจือชิงอย่างสวีชิงเทียนทุกคนต่างก็รู้ดีอยู่แก่ใจ และเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเขาก็ยิ่งสงสัยมากยิ่งขึ้น ในเมื่อดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนมีบรรพจารย์เช่นนี้เหตุใดหลายปีมานี้ถึงมิได้เป็นที่กล่าวถึงใดๆเลย หากเป็นเช่นนั้นจริงหลายปีมานี้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนคงเก็บซ่อนเอาไว้ดีเกินไปกระมัง ถึงแม้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนในเวลานี้จะตกต่ำลงไปมากกว่าแต่ก่อนแต่หากเป็นสมัยบรรพกาลดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนนั้นเรียกได้ว่าเจริญรุ่งเรืองดุจดั่งพระอาทิตย์กลางท้องฟ้าบรรพจารย์เกือบทุกยุคล้วนมีคนบรรลุขึ้นสวรรค์ แต่ตามหลักแล้วบรรพจารย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนบ้างก็ขึ้นสวงสวรรค์ไปแล้วบ้างก็มีสามารถก้าวผ่านขั้นสุดท้ายจนสิ้นชีพไป เหตุใดพอถึงเวลาสำคัญเช่นนี้จู่ๆถึงมีท่านบรรพจารย์เย่โผล่ออกมาได้ หรือว่าท่านบรรพจารย์เย่ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนท่านนี้จะขึ้นสวรรค์ไปแล้วและกลับลงมาบนโลกมนุษย์อีกครางั้นหรือ เช่นนั้นคงมีเพียงความคิดนี้เท่านั้นที่จะสามารถอธิบายได้ แต่นี่มันมิสมเหตุสมผลเอาเสียเลย อีกทั้งตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมิเคยมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นมาก่อน แล้วจะให้พวกเขาเชื่อได้อย่างไรกัน ตอนนั้นเองเจ้าสำนักต้าหลัวหลัวชุนเฟิงที่นั่งอยู่ด้านบนก็เอ่ยขึ้นด้วยท่าทางเคร่งเครียดว่าพี่ฉางเสวียนท่านบรรพจารย์เย่ท่านนั้นของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนมีพลังที่จะต่อกรกับจักรพรรดิมารผู้นั้นจริงหรือ ได้ยินเช่นนั้นเหอฉางเสวียนก็นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ข้ายอมรับว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนของข้ามีอาจรุ่งเรืองเทียบเท่าในอดีต นักพรตฉางเสวียนมุมปากโค้งขึ้นเล็กน้อยกวาดตามองทุกคนก่อนจะเอ่ยต่อด้วยรอยยิ้มว่าเอาเยี่ยงนี้ก็แล้วกันในเมื่อเป็นเช่นนั้นต่อให้ฝ่ายมารโจมตีทางเหนือของจงหยวนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนของข้าก็จะขออยู่แต่เพียงภายในเขาไทเสวียนจะมิขอยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอันขาด เอ่ยเพียงเท่านั้นนักพรตฉางเสวียนก็ประสานมือให้แก่ทุกคนก่อนจะหมุนตัวพร้อมเอ่ยว่าทุกท่านข้าขอลาตรงนี้ เอ่ยจบนักพรตฉางเสวียนก็แค่นเสียงเย็นออกมาพลางสะบัดแขนเสื้อเดินตรงออกไปนอกตำหนักทันที พี่เหอ เมื่อเห็นนักพรตฉางเสวียนจากไปอย่างสง่าผ่าเผยสวีฉิงเทียนก็มีท่าทางอึกอักขึ้นมาทันที รอจนนักพรตฉางเสวียนเดินออกไปจากตำหนักแล้วสวีฉิงเทียนก็กวาดตามองทุกคนพลางเอ่ยพร้อมมุมปากที่กระตุกไม่หยุดเรื่องมาถึงขั้นนี้ข้าก็จะมิปิดบังอีกข้าจะบอกพวกเจ้าสองเรื่องก็แล้วกัน ผู้อาวุโสหนานกงเทพหมากแห่งยุคเพราะท่านผู้อาวุโสเย่เวลานี้เขาจึงได้เป็นแขกอยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนอีกอย่างพวกเจ้าอยากรู้มิใช่หรือว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงของข้าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สวีฉิงเทียนนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะถลึงตาใส่ต้วนฉางเต๋อแล้วเอ่ยเสียงเย็นว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงของข้าได้รับวาสนาที่ยิ่งใหญ่มาและผู้ที่มอบวาสนานั้นให้ก็คือผู้อาวุโสเย่หรือก็คือท่านบรรพจารย์เย่แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนที่พวกเจ้ามิเชื่อเยี่ยงไรเล่า เอ่ยจบสวีฉิงเทียนก็แค่นเสียงออกมาและลุกเดินออกไปทันที ทันใดนั้นภายในตำหนักก็เงียบกริบไร้ซึ่งเสียงใดๆทุกคนในนั้นต่างพากันนิ่งงัน สูด หลังจากได้สติเหล่าผู้นำของสำนักต่างๆก็สูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่แทบจะพร้อมกัน ก่อนจะมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนมีบรรพจารย์เช่นนั้นจริงๆหรือ นี่มันน่าเหลือเชื่อเกินไปกระมัง เทพหมากแห่งยุคหนานกงเสวียนจีถือว่าเป็นผู้แข็งแกร่งที่ไร้เทียมทานแต่กลับพำนักในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนและกลายเป็นแขกอาวุโสที่นั่นเพราะบรรพจารย์ท่านนี้ ส่วนดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงก็ได้รับสิ่งที่บรรพจารย์ท่านนั้นประทานให้จึงบังเกิดนิมิตอัศจรรย์ขึ้น เรื่องเหลือเชื่อเหล่านี้ล้วนแต่เกิดจากน้ำมือของคนเพียงคนเดียวแท้จริงแล้วคนผู้นี้น่ากลัวเพียงใดกันและมีความสามารถเช่นไรกันแน่ ตอนนั้นเองเจ้าสำนักของดินแดนศักดิ์สิทธิ์กูหัวนักพรตไทหัวพลันตบที่ต้นขาอย่างแรงแล้วเอ่ยรัวเร็วว่าทุกท่านจะมัวนิ่งอึ้งกันอยู่ทำไมยังมิรีบไปขอร้องให้พี่ฉางเสวียนกลับมาอีก ขวับ หลังสิ้นเสียงนั้นทุกสายตาต่างก็หันไปมองเจ้าสำนักหยินหยางที่กำลังขมวดคิ้วแน่นเป็นตาเดียว